ครับ อยู่กับผม rggoe ครับ วันนี้เราจะมาสอนโหลด Free Fire Max วิธีโหลดง่ายมากเลย เดี๋ยวทำตามผมนะร้อยเปอร์เซ็นต์ละเอียดมาก มา เดี๋ยวผมจะเริ่มสอนละขั้นแรกให้ไปไอทางนู้นก่อนเนี่ย หาไอแอปตัวเนี้ยวงกลม แล้วก็เข้าคลิกข้างบนตรงนั้นนะเขียนว่า แล้วก็เขียนว่า A P K C O M D O ไม่ต้องมีจุดนะฮะ เขียนแค่นี้แหละ ตั้งรอฮะ ตั้งรอ แป๊บหนึ่งเราเขียนก่อน หยุด เขียนก่อนฮะ แล้วก็กดเข้าไป แล้วเราจะเจอไอ้ตรงอันแรกเลยฮะ กดเข้าไป และเราก็ไปตรงที่ค้นหา เอ พี เค นั่นน่ะมันที่มันเขียนแบบนั้นอ่ะ กดเข้าไปเลย แล้วเขียนว่าเหมือนเดิม เอ พี เค C O M D O ไม่ต้องมีจุดนะ แล้วก็กดเข้า เนี่ย แล้วก็กดอันนั้นเลยที่มันเป็นรูปตัวอะไรไม่รู้อะแล้วก็กดดาวน์โหลด แล้วก็กดไอ้ตรงนั้นเลย ไอ้ที่มันเป็นรูปแอปอะเออแล้วก็เข้าไปตรงจุดสามจุดแล้วเขียนกดดาวน์โหลด เนี่ยมันกำลังโหลดอยู่ต้องรอให้เสร็จรอให้เสร็จรอฮะรอ รอนะ เนี่ย เนี่ยโหลดเสร็จแล้วแล้วกดติดตั้งเลย เนี่ยกดติดตั้งเลยเนี่ยกดกดติดตั้งอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะฮะ กดไลค์กดติดตามไม่ต้องแชร์ จะแชร์หรือไม่แชร์ก็ได้ครับ แค่นำไปใช้ก็ได้ครับ ผมสอนละเอียดเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เอาเป็นเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ยแล้วก็ดูต่อไปเรื่อยๆแล้วเขียนว่า Free Fire หรือจะเขียน Free Fire ภาษาอังกฤษก็ได้ เขียนว่า Free Fire ฮะ Free Fire จะเขียนภาษาไทยหรือหรืออังกฤษก็ได้ฮะ แนะนำให้เขียนภาษาไทยดีกว่าผมแค่อยากเขียนภาษาอังกฤษ เนี่ยแล้วก็กดคำว่า Free Fire Max แล้วก็กดดาวน์โหลด กดดาวน์โหลดนะพอกดดาวน์โหลดเสร็จก็กดไอ้รูปแอปนั่นต่อ แล้วก็กดดาวน์โหลดต่อ แล้วเข้าไปสามจุด กดดาวน์โหลด แล้วก็เนี่ยกำลังโหลดอยู่รอนานมากไปชั่วโมงสองชั่วโมงได้อะนานฮะ เนี่ยผมจะ เนี่ยผมตัดมาตอนที่เสร็จแล้ว เนี่ยจากนี้หรือแบบไหนก็ได้เดี๋ยวผมจะสอนแบบละเอียดเนี่ยให้เข้าไปที่ตัวแอป ไม่ใช่นี่ไม่ใช่แบบกดปิดกดปิดนะเข้าไปที่ตัวแอป กดสีเขียว แล้วค้นหาคำว่า Free Fire Max ค้นหาแป๊บค้นค้นเนี่ยเจอ แล้วกดดาวน์โหลด แล้วกดดาวน์โหลดไอ้ยกดโอเคนั่นแหละ แล้วก็รอครับ ไม่นาน ก็ใกล้จะเสร็จแล้วอีกแค่นิดเดียว อ่าได้แล้วให้กดตรงติดตั้งครับ พอเสร็จแล้วก็รอครับ รอรอรอ อาจจะนานนิดนึงนะครับ ต้องรอ ใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้ว พอดีวันตอนนี้ฤดูหนาวไม่ค่อยสบายมีน้ำมูกนะพอเสร็จแล้วก็กดโอเคหรือสองอันนั้นก็ได้ แล้วก็ออกไปดู นี่ Free Fire Max เป็นไงล่ะ Free Fire Max มีแล้ว เนี่ยได้แล้ว เมื่อกี้ลืมบอก Free Fire Max เล่นได้ทุกรุ่น vivo iPhone Oppo อะไรได้หมดครับ แค่ทำตามก็พอบายครับ กดไลค์ด้วย